เราจะไม่ละทิ้งพวกท่านไว้ให้เป็นลูกกำพร้า ยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 18 ผู้เชื่ออาจพบกับวันที่มืดมน และกลัวว่า พระเยซูได้ทอดทิ้งเขาแล้ว นี่เป็นธรรมชาติ แต่ไม่ใช่สิ่งที่พระคัมภีร์ได้สอนไว้ เพราะพระองค์ได้สัญญาไว้ว่า เราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย ฮิบรูบทที่ 13 ข้อที่ 5 ความรักแท้ของพระองค์ทำให้เรามั่นใจว่าพระองค์อยู่กับเราเสมอ พระองค์จะไม่มีวันละทิ้งเราไว้ให้เป็นลูกกำพร้า เราพึ่งพาพระองค์อย่างสิ้นเชิง พระองค์เป็นแหล่งของการปลอบใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับประชากรของพระองค์ พระองค์อาจยับยั้งการให้การปลอบใจของพระองค์ และการรับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ จากเราในบางเวลาเพื่อตักเตือนและแก้ไขชีวิตของเรา แต่เราสามารถคาดหวังว่าพระองค์จะให้สิ่งนั้นแก่เราอีกครั้ง เพราะพระสัญญาของพระองค์ชัดเจน อีกทั้งธรรมชาติและความรักแท้ของพระองค์ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราควรเชื่อมั่น อธิษฐาน ใคร่ครวญ และวางใจอย่างมั่นคงในพระคำแห่งพระสัญญาอันล้ำค่าของพระองค์ เราจะไม่มีวันเป็นลูกกำพร้า เพราะพระบิดาของเราดำรงชีวิตอยู่ บ้านของเราพร้อมแล้วสำหรับเรา และความหวังของเราไม่มีวันพังทลาย จิตใจที่พบที่พักสงบอยู่ในพระเยซู พระองค์จะไม่ละเลย จะไม่ทิ้งให้เดียวดาย จิตใจนั้นจะไม่ต้องเผชิญศัตรูโดยลำพัง ถึงแม้นรกทั้งสิ้นจะพยายามบั่นทอนจิตใจดวงนี้ แต่พระองค์จะไม่มีวัน ไม่มีวัน ไม่มีวันทอดทิ้งท่านเลย